สวัสดีครับ วันนี้เรา Bas Mom Two Go จะพามาดูบ้านเราก่อนที่จะต่อเติมกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการอธิบายลักษณะที่เราจะต่อเติมกันนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบบ้านเดิมๆที่เขาสร้างไว้ให้นะครับ ซึ่งบ้านของโครงการที่เราซื้อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราไม่สามารถปรับแต่งรูปแบบของบ้านได้ในระหว่างที่ก่อสร้างนะครับ ก็คือมาแบบไหนก็ต้องเป็นแบบนั้น พื้นกระเบื้องสเปคเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งหลังจากที่เราทำการรับโอนบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เราจะต้องมาคิดอีกทีนึงว่าเราเนี่ยจะทำการต่อเติมยังไงบ้างก็เป็นเอ่อแล้วแต่ตามวัตถุประสงค์ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในตำแหน่งที่เราจะต่อเติมกันนะครับ
สวนเขาก็จัดมาให้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะสวนเป็นยังไง
สวนก็สวยงามนะครับ พืชแต่ละเอ่อพืชพันธุ์แต่ละอันนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นพืชมงคลในแต่ละอันนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ อะไรสนอะไรไม่รู้จำไม่ได้สักอย่างเดี๋ยวไปอัดเสียงให้อีกทีนึงนะครับ โอเค สวยงามนะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะเริ่มต่อเติมเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเราก็จะทำเป็นเอ่อหลังคาโปร่งใสนะครับ ก็จะทึบๆแสงเล็กน้อยแล้วก็มีระเบียงไม้นะครับ เทอเรสเราก็จะทำยาวจนถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนนะครับ ระหว่างที่ทำนี่จะเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกเรา plan ไว้ว่าจะลงเอ่อพื้นเป็นแบบไมโครพายนะครับ แต่ว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นในรูปแบบเป็นตอม่อแล้วก็ฐานแพแทนนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับความยาวตรงนี้น่าจะประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ ก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับ หลังคาเราจะเป็นรูปแบบโปร่งใสพื้นที่นี้จะเชื่อมกับกระจกตรงนี้เอาไว้ทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ แต่เราไปดูกันต่อเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งท่อไว้ service นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่สามารถวางพื้นที่ advance กว่านั้นได้ เราก็จะทำพื้นได้แบบ on ground นะครับอ่ะมาต่อกันที่พื้นที่หลังบ้านกันนะครับ ก็พื้นที่หลังบ้านก็คือ อันนี้จะเป็น ตัวแทงน้ำที่โครงการเนี่ยแถมมาให้นะครับ เป็นเอ่อเป็นแทงน้ำเซรามิกพันลิตรนะครับ ก็มีปั๊มน้ำมาให้เรียบร้อย อยู่ในนี้ ตรงนี้ตรงแหน่งตำแหน่งตรงนี้เนี่ยก็ จะยาว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตรงนี้ก็จะยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ บ้านจะลึกประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะทำพื้นที่ทำครัวนะครับ ตรงนี้เราก็จะเซาะออกทำเป็นครัวยาวประมาณ สี่ เมตร เอ่อ ตรงนี้ซักฟอกจะยาวประมาณ สาม เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ตากผ้าตรงนี้ของเราที่จะทำก็คือ ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ส่วนหลังคาของครัวเนี่ยเราก็จะทำเป็น ไวนิลทองเรียบแล้วก็ เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ไปดูข้างบ้านกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามการงานกันนะครับว่า หลังจากที่ต่อเติมแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยซึ่งผู้รับเหมารับปากไว้ว่าจะไม่เกินสี่เดือนนะครับ ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นพื้นที่โล่งเอาไว้ ทำความอเนกประสงค์เบื้องต้นเราก็จะแบบปลูกผักสวนครัวปลูกกุหลาบปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับมาดูกันว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับซึ่งเวลาเปลี่ยนความคิดคนเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ อันนี้เป็นบ้านเดิมๆนะครับ
อันนี้เป็น ห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งในส่วนของห้องนี้ ก็จะเป็น ตู้วางทีวีใช่ไหมคะ แล้วก็โต๊ะอ่านหนังสือเล็กๆค่ะ ก็มีเตียงตรงนี้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนั้น แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนั้นค่ะ เป็นห้องนอนเล็กๆของน้องมอมเองค่ะ อันนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำ ขนาดพอประมาณ พอใช้งานได้ ไปชมห้องนอน สองห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องนึงเป็นห้องน้ำส่วนกลาง ที่เอาไว้ใช้รวมกันได้ แล้วก็จะมีห้องนอน อีกสองห้อง ห้องนอนที่ สอง ห้องนอนที่ สาม อยู่ตรงนู้น แล้วห้องนอนที่สี่ก็อยู่ข้างล่างค่ะ อันนี้ห้องนอนที่สาม ครบแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นก่อนต่อเติมนะครับ ส่วนรายละเอียดระหว่างต่อเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนได้รับดูครับ
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าพี่บาสจะมีคลิปวิดีโอขั้นตอนการทำงานของการต่อเติมยังไงบ้าง ต้องติดตามกันนะคะ
อันนี้ติดตามความคืบหน้าของบ้านหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับการลงฐานรากเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้กำลังขออนุญาตแบบต่อเติมนะครับ อันนี้เป็นคุณลุงมามาทำช่างไม้ทำ built-in ของเรานะครับ ในส่วนของงานโครงสร้างรอบๆบ้านเนี่ยก็ยัง ไม่ไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้นะครับ เพราะว่ายังติดปัญหาเรื่องการทำฐานรากอยู่ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มทำในส่วนของการต่อเติมภายในบ้านนะครับ ก็จะเห็นเกี่ยวกับ คุณลุงมาทำเกี่ยวกับช่างไม้งานก่อสร้างนะครับ ซึ่งมันก็คือห้องนอนของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนครับว่าเป็นยังไงต่อครับตอนนี้ ไปดูกันเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับ ตามมาเลย นี่คุณลุงนะครับทำคนเดียวเก่งเว่อร์ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นชั้นสองนะครับ ก็ยังปูพื้นเนียบเหมือนเดิมนะครับ ไป โอ้ มีความคืบหน้านะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการทำผนังชั้นสองนะครับ แล้วก็มีการต่อปลั๊กต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่เป็นความคืบหน้าในหนึ่งเดือนนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการทำนะครับ ดูผลงาน โอเค เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปหลังจากที่ขออนุญาตลงฐานรากเรียบร้อยนะครับ ว่ารอบๆบ้านจะเป็นยังไง ไปติดตามชมนะครับ อันนี้เราก็มาอัปเดตพื้นที่กันครับ หลังจากเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเรามาดูนะครับ สิ่งที่เซอร์ไพรส์เราก็คือตู้เสื้อผ้ามาแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาดูกันแล้วตกใจ โอ้โห ตู้เสื้อผ้าคุณลุงทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นโครงนะครับ เดี๋ยวจะมีติดกระจกตรงบริเวณนี้ แล้วก็ทำบานประตูอีกบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีติดกระจกเป็น เอ่อ กระจกแต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันในอาทิตย์ถัดๆไปครับว่าจะก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้วนะครับแต่อีกอันหนึ่งที่แบบน่าตกใจก็คือ ตู้วางทีวีนะครับ อุ๊ย อันนี้ไม่เกี่ยว ตู้วางทีวีนะครับ อันที่จะได้รับการแก้ไขนะครับ ก็ อันนี้ของเรามีปัญหาคือไม่ได้ตรงกับหัวนอน ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าจะวางเตียงบริเวณนี้ อยากให้ตู้ทีวีอยู่ตรงกลาง ทีนี้ก็คืออาจจะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นนะครับ ตรงบริเวณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ตามมาดูกันเลย หลังจากนี้ไม่รู้เวลากี่สัปดาห์นะครับ เย่ อันนี้เป็นการอัปเดตบ้านหลังจากผ่านการต่อเติมไปแล้วประมาณ สี่ เดือนนะครับ ก็เราก็ไปขออนุญาตในการต่อเติมมาเรียบร้อยนะครับ ก็มีการต่อเติมรอบบ้านไปเรียบร้อยแล้วบางส่วนนะครับ ก็อัปเดต built-in ภายในบ้านนะครับ ก็ยังเท่าๆเดิมอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้ติดตัว built-in main หลักนั้นเรียบร้อยไปแล้วตัวแบบโครงสร้าง แต่ว่าน่าจะยังเหลือเดินไฟ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็พวกปลั๊กไฟที่ยังไม่ได้ใส่ครบนะครับ ส่วนต่อเติมรอบบ้านนั้นเราเลือกวัสดุต่อเติมที่เป็นเข็มก็คือเข็มเหล็กนะครับ ก็ข้อดีของเข็มเหล็กก็อาจจะ เสียงรบกวนน้อย แล้วก็ไม่มีแรงสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นกว่าการตอกเสาเข็มไมโครพายนะครับ เพราะว่าบริษัทเข็มเหล็กนั้นอยู่จากกรุงเทพ เราก็อาจจะต้องจ้างเขามาจากกรุงเทพแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการขนส่ง ซึ่งแตกต่างจากเสาไมโครพายก็คือมีบริษัท local อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบบ้านนะครับ เราตอกเสาเข็มไปประมาณ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ต้น ก็เดี๋ยวเราถ่ายความคืบหน้าของรอบๆบ้านให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เขาเทปูน footing ไปเรียบร้อยแล้วก็เริ่มแข็งแล้ว ซึ่ง หลังจากที่คุยกับผู้รับเหมาเนี่ยเขาใช้เวลาบ่มปูนประมาณ เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ส่วนข้างบนก็ยังพอๆเดิมนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่ในการต่อเติมณปัจจุบันหลังจากผ่านไปแล้ว สี่ เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินพาไปดูรอบๆบ้านนะครับ ว่าบรรยากาศหลังจากที่เรา ทำเสาเข็มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เขาเท footing ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของการต่อเติมในส่วนหลังบ้านนะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดในการที่ต่อเติมผ่านไปแล้ว สี่ เดือนนะครับ ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวเราจะพยายามมาอัปเดตให้ดูเป็น เดือนเดือนเดือน แล้วก็ดูความคืบหน้าเป็นยังไง คาดว่าอีกประมาณ สาม เดือน เราก็จะได้ย้ายของมาอยู่บ้านหลังนี้กันแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกในการซื้อในวัย สามสิบ ขวบของพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูความคืบหน้าในแต่ละเดือนนะครับ เย้แล้วเจอกันความคืบหน้าเดือนที่สี่ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ พอดีมีความขัดข้องในการอัดเสียงนิดหน่อยไปกดบังเอิญไปกดมิวเสียงทำให้ไม่มีเสียงออกจากไฟล์ต้นฉบับที่อัดมานะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นการดำเนินงานของเดือนที่ หก ความก้าวหน้าในการต่อเติมบ้านของพวกเรานะครับ ก็เบื้องต้นตอนนี้ก็คือ ลงเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วางฐานรากเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำทางเดินข้างๆบ้านบวกกับเริ่มทำครัวฉาบอิฐฉาบปูนเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะทำการติดกระเบื้องนะครับ ก็ความคืบหน้าก็เป็นไปตามภาพนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวกระเบื้องเนี่ยเราก็เป็นคนเลือกเองนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะกระเบื้องแบบไหนนะครับ ก็อีกทั้งวัสดุเครื่องครัวโฮมโปรเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการจัดส่งมาตั้งไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูภาพประกอบกันว่าตอนนี้เข้าเดือนที่หกแล้ว บ้านเราดำเนินการไปถึงขนาดไหนแล้วสำหรับโถงทางเดินข้างๆบ้านก็จะยาวอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนี่แหละครับ แล้วก็จะมีตัว ไม้ ตัวระแนงไม้แนวตั้งนะครับ สวยงามข้างบนเนี่ยจะเป็น โพลีตันนะครับ แบบ ทึบนะครับ เป็นแบบขุ่นนะครับ เป็นขาวขุ่นนะครับ แล้วก็มีท่อ service เรียบร้อย มีวางตำแหน่ง เครื่องกรองน้ำใช้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำในอนาคตนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ที่เราวางแผนไว้ก็ เดี๋ยวจะทำเคาน์เตอร์ครัวต่อแล้วก็ปูกระเบื้องต่อนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการวางโครงล่างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภาพกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นกระเบื้องที่เราซื้อมาจากยี่ปั๊วในหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวที่เราได้ทำการซื้อจากโฮมโปรตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่มี มาตรการลดหย่อนภาษีของรัฐบาลนะครับ แล้วก็ฝากเขาไว้ประมาณ หก เดือนจนได้ฤกษ์ ดีอันเหมาะสม แล้วก็ให้เขาจัดส่งที่บ้านเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการปรับปรุงบ้านเราหลังจาก ต่อเติมมา หก เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอยเป็นกำลังใจพวกเรา Bas Mom Two Go นะครับ บ้านยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยนะครับ สวัสดีครับ